กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ค่ะ ของรายการ Top Secret Spa นะคะ ยังอยู่กับฟลุกค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นการให้บริการ spa ที่แตกต่างออกไป รูปแบบก็แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทราบข้อมูลเหล่านั้นว่าแตกต่างกันอย่างไร จากผู้บริหารค่ะ กรรมการผู้บริหารไอ spa ค่ะ คุณสิริรัตน์ฟุ้งขจรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆพี่เล็กนะคะ
ได้ค่ะ
พี่เล็กคะ ไอ spa เนี่ยมี จุดเริ่มต้นมาจากยังไงเหรอคะพี่เล็ก
ก็คือ เราเริ่มย้อนหลังไปนะคะ เมื่อปี 2548 ประมาณนั้นนะคะก็คือ
ค่ะ 48 ค่ะประมาณนั้น
ได้ ไปที่ประเทศจีนนะคะ แล้วก็เรา มีไอเดียว่าเราน่าจะนำ spa ไทยเนี่ยไปเปิดเผยแพร่ที่กรุงปักกิ่ง แล้วตอนนั้นก็คือเรา
ค่ะ
คือเป็นคอนเซปต์เลยคิดว่าจะต้องเป็น the first Thai spa in Beijing ก็คือเป็น spa ไทยที่แรกในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นการ service แบบไทยการตกแต่งแล้วก็ทรีทเมนต์ที่เราจะนำไปเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของไทยทั้งหมด แล้วก็ใช้พนักงานเนี่ย เป็นคนไทยด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจุดเริ่มต้นที่นั่นก็คือเหมือนอยากให้มี spa ที่รูปแบบ เป็นแบบไทยเลย
เป็นไทยเลย
เหมือนยก spa ที่ประเทศไทยไปวางไว้ที่กรุงปักกิ่ง
ค่ะ ไปไว้ กรุงปักกิ่งใช่ค่ะ
แบบนั้นแล้วก็อยากให้คนที่มาใช้บริการเดินเข้ามารู้สึกวิ
ค่ะ ว้าว
อยู่ประเทศไทย
ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะใช่ค่ะ
แบบนั้นใช่ไหมคะ นั่นก็คือปี
ใช่ค่ะ
2548 ตอนนั้นธุรกิจ spa เป็นยังไงคะเฟื่องฟูมากแค่ไหน
ถ้าเกิดในช่วงนั้นเนี่ยถ้าในเมืองไทยเนี่ยถือว่าเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่ถ้าเปรียบเทียบกันในประเทศจีนตอนช่วงนั้นคือ ไม่ค่อย
ได้รับความนิยม
เรียกไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนะคะเพราะว่ามันเหมือนยังเป็นสิ่งใหม่ที่เรานำเข้าไปในประเทศจีนนะคะช่วงนั้น
ประเทศจีนเขามีวัฒนธรรมในเรื่องของการนวดไหมคะพี่เล็ก
ก็เขาก็มีจริงๆแล้วเขามีศาสตร์ที่เป็นของเขาอยู่นะคะก็คือเป็นนวด
ค่ะ
แบบอย่างนวดเท้าแบบจีนนวด ตัวนวดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะแบบจีนของเขาก็มีแล้วก็ เหมือนกับว่าในประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยก็คือมีการตั้งโรงเรียนซึ่งใช้การนวดเนี่ยมาบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยนะคะ
อืม อ่ะอย่างค่ะ
แต่ว่าเขาจะต่างจากบ้านเรานิดนึง
ค่ะเขาก็มีเหมือนกันเป็นศาสตร์ของเขาถ้าคุณผู้ชมเคยชมหนังจีน
เขาก็มีเหมือนกันใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจะอาจจะเคยเห็นเขาก็จะมีการทุบเท้า
ใช่ค่ะประมาณนั้น
แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างแตกต่างกับ
ค่ะแล้วจะ
spa ของไทยหรือว่าการนวดของคนไทย
เร็วๆนวดแบบเร็วๆสะบัดสะบัดอะไร
ค่ะ ค่ะ
แบบนั้นนะคะ
ก็แตกต่างกันนั่นคือข้อแตกต่างของนวดแบบไทยนี่คือจะใช้
ใช่ค่ะ
วิธีหรือท่าทางการนวดที่ค่อนข้างช้า
ค่ะแล้วก็เน้นไปตามเส้น ถ้าเกิดคนที่อยู่ในสายการนวดก็เขาจะเรียกว่าเส้นประธานเส้น10อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือเน้นตามจุดต่างๆผ่อนคลายช่วงไหล่ช่วงหลังช่วงขา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็การนวดก็จะเป็นแบบเนิบนาบที่เรียกว่าเนิบนาบนะคะก็จะต่างกับแบบของจีนซึ่งเน้นเร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเกิดสังเกตวิธีการนวดของแบบจีนก็คืออย่างนวดเท้าเขาก็จะแบบว่ารีบ
รวดเร็ว
รวดเร็วแต่ว่ารวดเร็วเนี่ยมันก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าการที่ทำให้มันเร็วๆมันก็เหมือนเป็นไปกระตุ้นนะคะ
ค่ะ กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนอีก
กระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีแล้ว
ค่ะ
พอหลังจาก ระหว่างที่นวดเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากนวดเสร็จแล้วผ่อนคลายมาก
อืมนั่นคือการนวดแบบที่คนจีนเขานวดกัน
นั่นกัน คอยนวดกันอยู่ค่ะ
นะคะตอนนั้นที่ไปอะค่ะ พอไปเปิดให้บริการ spa แบบไทยได้รับเสียงตอบรับยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในช่วง6เดือนแรกเนี่ยเราต้องแบบ ลุยการตลาดคือเราต้อง
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์แล้วก็เดินไปตามตึกต่างๆซึ่งผู้หญิงทำงานของจีนนะคะเขาไป นั่งเราก็ต้องไปดูว่าเขาดูนั่งในส่วนของ ร้านแบบไหนหนังสือนิตยสารแมกกาซีนที่เขาอ่านเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะช่วง6เดือนแรกช่วงนั้น
อืม
รู้สึกท้อนิดนึง
เป็นการทำการตลาดที่ค่อนข้างหนัก
หนักค่ะแต่หลังจากนั้นหลังจากที่เราเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้แล้วเนี่ยก็ลูกค้าก็คือก็จะเดินเข้ามา พอเขามาแล้วเขาเห็นว่าโอเคการบริการแบบคนไทยอ่อนน้อมถ่อมตนเราก็คือแขกเข้ามามีการนั่งล้างเท้า การไหว้เรายิ้มต้อนรับแล้วก็วิธีการนวดแบบไทยนะคะก็คือทำให้เขาประทับใจ
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นการบอกปากต่อปาก
มาเองเลย
มาเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จากตรงนั้นปี 48
ค่ะ
อยู่นานแค่ไหนคะถึงมาเปิดที่ประเทศไทย
ก็ปี 48 จนถึงเมื่อปี 2554 เราก็
โอ้
ค่ะ
นานมาก
นานมาก
ค่ะ
ก็เราก็คือ ด้วยความที่เราเป็นคนไทยไงคะเราก็มองว่าไหนๆก็คือ เอาสปาไทยเนี่ยไปโตที่ ในปักกิ่งแล้ว ก็คิดว่าได้เวลาแล้วแหละที่จะนำกลับเข้ามาที่เมืองไทยบ้างค่ะก็เลย
ค่ะ
เริ่มโครงการตรงนี้แล้วก็ได้เข้ามาคุยกับ ที่โรงแรมแลนด์มาร์ค
ค่ะ
เพื่อจะร่วมทำ
ด้วยกัน
ธุรกิจด้วยกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะไอสปานะคะที่ประเทศไทยตั้งอยู่ที่โรงแรมแลนด์มาร์คค่ะบนถนนสุขุมวิทนะคะระหว่างซอย 4 และก็ซอย 6 นะคะคุณผู้ชมคะจะต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
พี่เล็กเนี่ยได้นำสปาของคนไทยนะคะไปตั้งที่กรุงปักกิ่งและถึงเวลาแล้วที่จะนำสปากลับมาณขณะนั้นเป็นปี
กลับ
54 ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นปีที่ธุรกิจสปาเอ่อล้นมาก
ลนนิดนึง
พี่เล็กมีวิธีการอย่างไรคะที่ทำให้เราโดดเด่นกว่าสปาที่อื่นๆ
ค่ะก็จากประสบการณ์ที่อยู่ในวงการสปามานะคะก็เลย นึกก็คือโอเคเราจะกลับเอาสปาไทยเนี่ยกลับมาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็จะมีคนก็นึกว่าถ้าเราเป็นคนไทย แนวคิดยังไงนะที่แบบว่ามันจะเป็นจุดที่น่าสนใจก็เลยมานึกถึงว่าเวลาเราเดินทางเราไป ต่างประเทศไปอินโดนีเซียไปบาหลีเราก็อยากลองนวดแบบบาหลีเราไปญี่ปุ่นก็อยากนวดแบบญี่ปุ่นซึ่ง
อืม
ในสายสปาเนี่ยค่ะไอ้ วิธีการนวดและเทคนิคการนวดต่างๆเนี่ยคือทุกประเทศเนี่ยมี ฉะนั้นพอเรากลับมาถึงที่นี่แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นคนไทยคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีโอกาสที่จะเดินทางไปในประเทศนั้นๆนานๆทีจะไปอินเดียก็จะไปอินเดียเพื่อจะไปนวดเนี่ยก็คงจะไม่มีใช่
มันก็ไม่ใช่เรื่อง จะไปญี่ปุ่นเพื่ออยากนวดแบบญี่ปุ่น
ใช่มันก็คง
หรือจะไปบาหลีเพื่ออยากนวดแบบบาหลีก็ไม่ต้องละ
มันก็ไม่ต้องแล้วก็คือเลยเอาคอนเซปต์ทุกตัวเนี่ยรวมกันมาไว้ที่ไอสปาที่เมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์เป็นที่แหล่งรวมศาสตร์การนวดทำสปาในโซนของ เอเชียเราในโซนของอาเซียน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นในตัวทรีทเมนต์เมนูที่เรา service ให้กับ ลูกค้าเนี่ยก็คือจะรวม การนวดแบบอินเดียการนวดแบบบาหลีแบบจีนแล้วก็แบบญี่ปุ่น
ค่ะ
หลากหลายไว้ด้วยกัน
หลากหลายประเทศ
ใช่ หลากหลายประเทศคุณไม่ต้องไปอินเดียคุณอยากนวดแบบอินเดียคุณก็มา
ค่ะ อื
ที่ไอสปาเราได้ค่ะ
มนะคะเป็นการรวมศาสตร์ในเรื่องของการนวดมาอยู่ที่นี่ไอสปาค่ะโดยที่คุณไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศเลย
ใช่
แค่เดินทางมาที่นะคะโรงแรมแลนด์มาร์คนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับสถานที่อื่นๆหรือว่าสถานให้บริการอื่นๆที่เป็นสปานะคะซึ่ง
นั่นมาค่ะ อื่นๆ
เราจะได้เห็นภาพกันว่าแตกต่างอย่างไรแล้วก็มีความเขาเรียกว่า ลูกค้าก็ไปบอกต่อกัน
ใช่ค่ะ
ที่ประเทศไทยนี่เปิดมานานแค่ไหนคะพี่เล็ก
เปิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมเมื่อปี 2555 ค่ะ
ค่ะ
ก็จนถึงวันนี้ประมาณ6 เดือน 6-7 เดือนได้แล้วค่ะ
6-7 เดือน ก็เลยถามพี่เล็กค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เล็กมีโครงการจะเปิดที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่เล็กบอกว่าย้อนไป2 ปี
2 ปี
ค่ะ
ก่อนน้ำท่วมแต่พอหลังจากนั้นคือการก่อสร้างก็มาติดช่วงน้ำท่วมล่าช้าไปนิดนึง
ค่ะ อาจจะล่าช้า ในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของการก่อสร้างนะคะจริงๆพี่เล็กบอกว่าน่าจะเปิดให้บริการได้ตั้งแต่ปี
ค่ะใช่
54 แต่ก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ประสบภาวะ นะคะเป็นภาวะวิกฤตภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นคือ
วิกฤตมาก
อุทกภัยที่เกิดขึ้นน้ำท่วมทั่วประเทศเลยค่ะก็พวกวัสดุก่อสร้างอะไรแบบนี้ก็ย่อมที่จะขนส่งลำบากนะคะก็เลยทำให้มาเปิดให้บริการนะคะไอ
ๆยัง
spa ที่โรงแรมแลนด์มาร์คประมาณวันที่ 1 สิงหา
2555 ค่ะ
2555 แต่อนาคตข้างหน้าอีกใกล้นี้ใกล้ๆนี้เลยใช่ไหมคะ
สิ้น เดือนนี้เลยค่ะ
สิ้นเดือนนี้เลย
สิ้นเดือนนี้ค่ะก็จะเป็นที่
มีที่ไหนคะ
เป็นไอ spa Live Absolute Twin Sand
ค่ะ
ที่หาดไตรตรังจังหวัดภูเก็ตค่ะ
โอ้คุณผู้ชมคะใครที่อยู่ที่นั่นนะคะก็ไปใช้บริการได้แล้วก็เป็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นทีนี้เนี่ยพอเราเดินทางมาที่นี่สิ่งที่จะเป็นการต้อนรับ
ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกนั่นก็คืออยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะเป็น
ค่ะใช่ค่ะ
ผ้าเย็น
ค่ะ
นะคะไว้เช็ดทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
นะคะจากไอ spa อย่างนี้เห็นเลยสวยมากนะคะแต่ว่าที่น่าแปลกใจก็คือ จริงๆน้ำอัญชันไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แปลกใจที่หลอด
หลอดเป็น ตะไคร้ <laughs> ใช่ค่ะ
ตะไคร้ หลอดเป็นตะไคร้ค่ะนี่แบบนี้ นะคะอะไรทำให้เป็นคอนเซปต์แบบนี้ล่ะคะพี่เล็ก
ก็คือจริงๆแล้วพอเข้ามาใน spa อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อยากให้คนเมืองเนี่ยเพราะว่าเราตั้งอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะก็อยากให้คนเมืองแบบพอเข้ามาแล้ว feel ทุกอย่าง ใน spa เนี่ยมันเป็นธรรมชาติ จากข้างนอกเนี่ยอาจจะใช้เป็นหลอดเป็นพลาสติก ทีนี้พอเข้ามาในไอ spa ก็ ช่วยกันรักษา
อืม
ธรรมชาติ ช่วยกันต่อต้านไม่ให้โลกร้อนลดการใช้พลาสติกอะไรหลายๆอย่างนะคะเราก็เลย
อ๋อ ค่ะ
ใช้คอนเซปต์ของ ก้านตะไคร้มาเป็นหลอดดูดแทนพลาสติกค่ะ
มีการทดลองก่อนหรืออะไรแบบนี้ไหมคะ
หมายถึงว่าทดลองการใช้มีค่ะ
ทดลอง ว่าเอ๊ะทำไมถึงมาเป็นตะไคร้ได้
ก็คือพอเห็นแล้วว่าตอนที่แกะ
มันน่าจะเป็นหลอดได้
<laughs> ใช่พอแกะออกมาแล้ว
มันมีรูอยู่ข้างใน
<laughs> พอแกะออกมาแล้วมันก็แบบกลมๆเหมือนเป็นหลอดอะไรเงี้ยีค่ะ
แล้วม รูตรงกลางด้วยนะคะขออนุญาตลองชิม
ใช่ ค่ะ
ว่าจะมีความแตกต่างหรือเปล่าถ้าเราดูดน้ำผ่านหลอดตะไคร้
หลอดตะไคร้ ได้ความหอมของตะไคร้ไหมคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นรสชาติของน้ำอัญชันที่มีส่วนผสมของน้ำมะนาวอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
แต่มีกลิ่นหอมของตะไคร้เข้ามามันก็เลยทำให้รู้สึกว่ายิ่งสดชื่น
ตะไคร้ใช่ ใช่
แล้วพอเราได้กลับไปอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าความรู้สึกค่ะมันเหมือนกับ เราอยู่ ที่ที่มัน มีอากาศสดชื่น
ใช่ค่ะ
ได้อยู่กับธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมคะเป็น
จริง
Welcome Drink ที่ค่อนข้างพิเศษเลยทีเดียว
ๆค่ะ
นะคะเชื่อว่าชาวต่างชาติที่มาใช้บริการที่นี่จะต้องประทับใจแน่นอนค่ะคนส่วนใหญ่นี่จะมาจาก
ค่ะ
ลูกค้านี่จะมาจากแบบไหนบ้างคะพี่เล็ก
ก็จะมีแขกของโรงแรมนะคะก็จะเป็นในโซนของแล้วแต่ช่วงฤดูกาลนะคะก็มีโซนยุโรปมีโซนเอเชียแล้วก็เป็น
ค่ะ
ชาวต่างชาติที่มาพำนักอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในบริเวณนี้แล้วก็เป็น สาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศ
อืม
ค่ะ
หนุ่มๆเดี๋ยวนี้เขาชอบนวดกันเหรอคะ
ก็ชอบนวดเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วเทรนด์ของการดูแลตัวเองนะคะก็ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
เมื่อก่อนนี้จะแบบถ้า spa ก็ต้องนึกถึง spa ให้สำหรับสาวๆ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็คือได้ทั้งสอง
แต่เดี๋ยวนี้ ได้ทั้งสอง
ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะทีนี้อยากให้พี่เล็กเปิดเผยถึงความลับของที่นี่สักนิดนึงว่ามีความลับอะไรคะที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการที่นี่อีก
ค่ะ ก็คือว่า ในส่วนของไอ spa ของเรานะคะเหมือนกับที่พี่ได้นำไปที่เมืองจีนก็คือการต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็วิธีการนวดวิธีการดูแล
ค่ะ
take care ลูกค้าเนี่ยคือเราพนักงานทุกคนเนี่ยจะได้ต้องได้รับการอบรมจากเจ้าหน้าที่หรือครูที่ มีประสบการณ์ด้านนี้แล้วก็จบมาทางด้านนี้โดยตรงพนักงานก่อนที่จะออกมา ให้บริการลูกค้าเนี่ยก็คือจะต้องได้รับการฝึกการ train อบรมอย่างน้อยเนี่ย6
อบรม
เดือน
อย่างน้อย6 เดือน
ผ่านการใช่ค่ะผ่านการทดลองทดสอบฝีมือ
ไม่ใช่ว่าเดือนเดียวแล้วมาลงนวดเลย
ไม่เดือนเดียวแล้วก็มาลงไม่ได้ค่ะก็คือเราก็จะมีในส่วนของ
ค่ะ
training ซึ่งตรงพนักงานที่เรารับมาก็ต้องผ่านการ training จากตรงนี้ก่อนเราก็ต้องมั่นใจว่าได้มาตรฐานการบริการอย่างไอ spa ถึงจะออกมาบริการลูกค้าได้
นั่นคือการให้บริการที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเหมือนเพิ่มความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
ให้กับผู้มาใช้บริการว่าถ้าคุณมาใช้บริการ spa ที่นี่
ค่ะ
คุณจะประทับใจอย่างแน่นอนนี่คือเคล็ดลับนะคะพี่เล็กคะแล้วคนที่เขาอยากจะทำ
แน่นอน
ธุรกิจ spa
ค่ะ
พี่เล็กมีข้อแนะนำยังไงคะในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ spa มานานกว่า10 ปี
ค่ะ
มีข้อแนะนำยังไงดีคะพี่เล็ก
ก็คือถ้าสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจ spa เลยนะคะก็คงอยากจะให้ศึกษาข้อมูลในเรื่องของ การทำธุรกิจทั้งหลายทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะการวางแผนการเลือกสถานที่ตั้งกลุ่มลูกค้าแนวที่เราจะทำหมายถึงว่าการบริการของเรานะคะ แล้วก็ ไปศึกษาหาความรู้ด้านนี้สักนิดนึงเพราะว่างาน spa เนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูเหมือนมันจะง่ายแต่พอลงไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราตัวที่จะเป็น เจ้าของเองเนี่ยไม่มีความรู้ด้านนี้เลยมันก็จะ ลำบากในการที่จะทำ
แสดงว่าจำเป็นที่จะต้องไปเรียนคือบางคนบอกว่าเป็นเจ้าของไม่ต้องสนใจหรอกนวดไม่เป็น
นวดไม่เป็น
พี่เล็กว่าสำคัญไหมคะ
จริงๆแล้วนวดเนี่ยก็อาจจะต้องรู้ไว้เป็นพื้นฐานบ้างนะคะเพราะว่า
ค่ะ
คือยังไงคะ การที่เราจะเป็นเจ้าของเนี่ยเราก็ต้อง present ตัวสินค้าของเราเองได้ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะทำธุรกิจอย่างนี้แล้วมีคนมาถามเอ้ยไม่รู้ว่านวดเป็นยังไงความน่าเชื่อถือมันคงจะ
ได้ ค่ะ ค่ะ
ลดน้อยลงไปก็คือแค่ไปเรียนไม
อืม เบื้อ่งต้น
เบื้องต้นไม่ต้องแบบว่าโอ้ยฉันจะต้องนวดได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็คือรู้ไว้เป็นเบื้องต้นรู้ว่าหลักการของ
ค่ะ
spa มันคืออะไรเป็นความรู้
อืม
นิดนึง
แล้วก็เรื่องของใจรักสำคัญไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในส่วน
ใจรัก
ใจรักสำคัญมากงานทุกอย่างก็คือว่าถ้าเรามีใจรักทุกอย่างก็คือเริ่มไปได้แล้ว
ค่ะ ออกมาได้
50%
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าคุณจะ
ใช่ค่ะ
ประกอบธุรกิจอะไรก็ตามใจนี่มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะส่วนเรื่องประสบการณ์นั้นค่อยๆสะสมกันไปค่ะวันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของ
ค่ะใช่ค่ะ
spa จากพี่เล็กแล้วก็ได้เห็นนะคะว่าที่นี่มีความแตกต่างจาก spa ที่อื่นอย่างไรพี่เล็กมีของรางวัลให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากได้รางวัลนะคะต้องติดต่อเข้ามาค่ะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ทางด้านล่างคำถามก็คือวันนี้เราอยู่ที่ spa ที่ชื่อว่าอะไร ที่โรงแรมอะไรค่ะส่งเข้ามาได้เลยนะคะเรามี gift voucher ให้จากที่นี่นะคะคุณสามารถมาใช้บริการได้1ชั่วโมงค่ะ เลือกการนวดแบบไหนก็ได้
ก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ต้องขอบพระคุณพี่เล็กมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
และในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมคะเราจะกลับมาพร้อมกับบรรยากาศของที่นี่กันค่ะพักกันสักครู่นึงค่ะ